ตอนนี้หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนทำการบ้านตามที่ครูสั่งด้วยนะคะ กำหนดส่งคาบหน้าค่ะ
โอ๊ย เป็นหยังพีทาโกรัสคือยากแท้ เรียนก็บ่รู้เรื่อง จั่งซี้เราสิเฮ็ดการบ้านได้บ่วะ
ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า
เรื่องการบ้านนั่นล่ะ เรายังบ่เข้าใจเลยว่าพีทาโกรัสมันคืออิหยัง มีวิธีคิดแบบใด
ให้ฉันช่วยสอนไหม ฉันพอเข้าใจนะ จะได้ทำการบ้านไปพร้อมกันด้วย
ดีคัก สอนเรานำแหน่เด้อ
งั้นเรามารู้จักกับความหมายของทฤษฎีพีทาโกรัสกันก่อนเลยนะ ทฤษฎีพีทาโกรัสคือ ทฤษฎีที่มีความสัมพันธ์ระหว่างด้านทั้งสามของสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมที่มีมุมใดมุมหนึ่งตั้งฉาก เก้าสิบ องศา เป็นทฤษฎีที่คิดค้นโดยพีทาโกรัสนักคณิตศาสตร์ชาวกรีก ในรูปสามเหลี่ยมใด ๆ ถ้าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านที่ยาวที่สุด เท่ากับผลบวกของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านอีกสองด้าน
อ๋อ เราเข้าใจความหมายของมันแล้ว แล้วเรื่องอื่นเดะ ที่เกี่ยวกับทฤษฎีนี้มีอิหยังแหน่
มีอีกเยอะเลยนะ
ป๊าด คือหลายแท้
ใช่ พร้อมต่อเลยไหม
ต่อเลยก็ได้จ้า
สมบัติของรูปสามเหลี่ยม เป็นหนึ่งในรูปร่างพื้นฐานในเรขาคณิต คือรูปสามเหลี่ยมซึ่งมีมุมสามมุมหรือจุดยอดและมีด้านสามด้านหรือขอบที่เป็นส่วนของเส้นตรง รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และมีมุมภายในทุกมุมจะมีขนาดเท่ากันคือ หกสิบ องศา และมีรูปหลายเหลี่ยมปกติ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีด้านสองด้านยาวเท่ากัน และมีมุมสองมุมขนาดเท่ากัน คือ มุมที่ไม่ได้ประกอบด้วยด้านที่เท่ากันทั้งสอง รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ด้านทุกด้านจะมีความยาวแตกต่างกัน มุมภายในก็มีขนาดแตกต่างกันด้วย
แล้วสูตรพีทาโกรัสที่ครูสอนเดะ มันคืออิหยัง
นี่ไงสูตร ซี ยกกำลังสอง เท่ากับ เอ ยกกำลังสอง บวก บี ยกกำลังสอง กำหนด เมื่อ เอ แทนความยาวด้านประกอบมุมฉาก บี แทนความยาวด้านประกอบมุมฉาก ซี แทนความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก แล้วอยากรู้ไหมว่าความสัมพันธ์ระหว่างทฤษฎีพีทาโกรัสกับรูปสามเหลี่ยมมันคืออะไร
อยากอยู่ อยากอยู่ ว่าแต่มันคืออิหยังล่ะ
ทฤษฎีพีทาโกรัสแสดงความสัมพันธ์ในเรขาคณิตแบบยุคกรีกระหว่างด้านทั้งสามของสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งอธิบายได้ว่า ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉาก
อ๋อ จั่งซี้นี่เอง แล้วหม้องอัตราส่วนเด เราจำได้ว่ามันมีหลายเดะ แต่บ่รู้ว่ามันคืออิหยังแหน่ เจ้าจำได้บ่
กำหนด เอ และ บี เป็นด้านประกอบมุมฉาก และ ซี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก จะได้ว่า เอ ต่อ บี ต่อ ซี ควรรู้ได้แก่ ด้าน เอ และด้าน บี และด้าน ซี มีดังนี้ เอ เท่ากับ สาม บี เท่ากับ สี่ ซี เท่ากับ ห้า เอ เท่ากับ ห้า บี เท่ากับ สิบสอง ซี เท่ากับ สิบสาม เอ เท่ากับ เจ็ด บี เท่ากับ ยี่สิบสี่ ซี เท่ากับ ยี่สิบห้า เอ เท่ากับ แปด บี เท่ากับ สิบห้า ซี เท่ากับ สิบเจ็ด เอ เท่ากับ เก้า บี เท่ากับ สี่สิบ ซี เท่ากับ สี่สิบเอ็ด เอ เท่ากับ สิบ บี เท่ากับ หกสิบ ซี เท่ากับ หกสิบเอ็ด เอ เท่ากับ สิบสอง บี เท่ากับ สามสิบห้า ซี เท่ากับ สามสิบเจ็ด ทั้งหมดนี้คืออัตราส่วนที่เราควรรู้ไว้นะ
เป็นหยังมันคือหลายแท้
งั้นเรามาลองทำการบ้านข้อนี้กันมั้ย อาจจะทำให้เธอพอเข้าใจมากขึ้น จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี ที่กำหนดให้ จงหาค่า ซี วิธีทำ ซี ยกกำลังสอง เท่ากับ เอ ยกกำลังสอง บวก บี ยกกำลังสอง ซี ยกกำลังสอง เท่ากับ ห้า ยกกำลังสอง บวก สิบสอง ยกกำลังสอง ซี ยกกำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซี ยกกำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดังนั้น ซี เท่ากับ สิบสาม รากที่สองของ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จากเลข หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เห็นได้ว่า สิบสาม คูณ สิบสาม จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นจึงได้คำตอบเป็น สิบสาม
พอเข้าใจไหมกฐิน ยังเลย เราขออีกข้อได้บ่
ได้สิ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ็กซ์ วาย แซด ที่กำหนดให้ จงหาความยาวของด้านที่เหลือ วิธีทำ สองจุดห้า ยกกำลังสอง เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลังสอง บวก x ยกกำลังสอง x ยกกำลังสอง เท่ากับ สองจุดห้า ยกกำลังสอง ลบ ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลังสอง x ยกกำลังสอง เท่ากับ หกจุดสองห้า ลบ ศูนย์จุดสี่เก้า x ยกกำลังสอง เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดหก ในการหารากที่สองของเลขที่เป็นทศนิยม สามารถหาได้ดังนี้ รากที่สองของ ห้าจุดเจ็ดหก ให้นำจุดทศนิยมออกก่อน จึงได้เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เห็นได้ว่า ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก จากนั้นให้ดูเลขที่เป็นรากที่สองคือ ห้าจุดเจ็ดหก เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ให้ทำการแบ่งครึ่งทศนิยมสองตำแหน่งให้เป็นหนึ่งตำแหน่ง และนำหนึ่งตำแหน่งไปใส่ในคำตอบ จึงจะได้เป็นคำตอบ สองจุดสี่ นั่นเอง
เราเข้าใจแล้ว ว่าแต่ทฤษฎีบทกลับพีทาโกรัสมันคืออิหยัง
บทกลับของทฤษฎีพีทาโกรัสกล่าวว่า ในรูปสามเหลี่ยมใด ๆ ถ้าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านที่ยาวที่สุด เท่ากับผลบวกของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านอีกสองด้านแล้ว รูปสามเหลี่ยมนั้นย่อมเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านยาวที่สุดเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก บทกลับของทฤษฎีพีทาโกรัสนี้ทำให้เราหาได้ว่ารูปสามเหลี่ยมใด ๆ เป็นสามเหลี่ยมใดบ้างดังนี้ กำหนดความยาวของด้านสามด้าน ได้แก่ด้าน เอ เท่ากับ สี่ บี เท่ากับ ห้า ซี เท่ากับ หก นำทั้งสามด้านมาสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยม จะได้รูปสามเหลี่ยมอะไร ซี ยกกำลังสอง เท่ากับ หกคูณหก เท่ากับ สามสิบหก เอ ยกกำลังสอง บวก บี ยกกำลังสอง เท่ากับ สี่คูณสี่ บวก ห้าคูณห้า เท่ากับ สิบหก บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ สี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น ซี ยกกำลังสอง น้อยกว่า เอ ยกกำลังสอง บวก บี ยกกำลังสอง ดังนั้น รูปสามเหลี่ยมที่ได้จึงเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม
แล้วเราสิแยกออกได้จั่งใดว่าสามเหลี่ยมอันใดมันมีชื่ออิหยังแหน่
สามเหลี่ยมที่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป งั้นเรามาลองดูลักษณะของสามเหลี่ยมประเภทต่างๆกันดีกว่าเนาะ ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมที่พิจารณาจากความยาวของด้านและขนาดของมุมจำแนกได้ดังนี้ การจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุม จำแนกได้สามชนิดคือ รูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปสามเหลี่ยมมุมป้าน การจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากความยาวของด้านจำแนกได้สามชนิดคือ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า
อ๋อ เราพอแยกออกแล้วว่าสามเหลี่ยมอันใดมันคืออิหยังแหน่ นิมิต แล้วการบ้านข้อนี้มันเฮ็ดแบบใด
ข้อนี้อะเหรอ ทำแบบนี้สิ เอ บี และ ซี เป็นความยาวของด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยม โดยที่ เอ เท่ากับ สาม บี เท่ากับ สี่ และ ซี เท่ากับ ห้า จงแสดงว่ารูปสามเหลี่ยมดังกล่าวเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก วิธีทำ จากโจทย์กำหนดให้ เอ เท่ากับ สาม บี เท่ากับ สี่ และ ซี เท่ากับ ห้า จะได้ เอ ยกกำลังสองเท่ากับ เก้า บี ยกกำลังสองเท่ากับ สิบหก และ ซี ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า จึงได้ ยี่สิบห้า เท่ากับ เก้า บวก สิบหก ซึ่งอยู่ในรูป ซี ยกกำลังสอง เท่ากับ เอ ยกกำลังสอง บวก บี ยกกำลังสอง ดังนั้น ซี ยกกำลังสอง เท่ากับ เอ ยกกำลังสอง บวก บี ยกกำลังสอง จะเท่ากับ ยี่สิบห้า เท่ากับ สิบหก บวก เก้า ซึ่งเมื่อมีค่าเท่ากัน ซึ่งสรุปได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
ให้ เอ เท่ากับ สี่ บี เท่ากับ ห้า ซี เท่ากับ หก จงแสดงว่ารูปสามเหลี่ยมดังกล่าวเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม จากโจทย์กำหนดให้ เอ เท่ากับ สี่ บี เท่ากับ ห้า ซี เท่ากับ หก จะได้ เอ ยกกำลังสองเท่ากับ สิบหก บี ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า ซี ยกกำลังสองเท่ากับ สามสิบหก จึงได้ ซี ยกกำลังสองน้อยกว่า เอ ยกกำลังสองบวก บี ยกกำลังสอง เท่ากับ สามสิบหก น้อยกว่า สิบหก บวก ยี่สิบห้า ซึ่ง เอ ยกกำลังสองบวก บี ยกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับ สิบหก บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ สี่สิบเอ็ด จึงอยู่ในรูป ซี ยกกำลังสองน้อยกว่า เอ ยกกำลังสองบวก บี ยกกำลังสอง ดังนั้น ซี ยกกำลังสองเท่ากับ สามสิบหก มีค่าน้อยกว่า เอ ยกกำลังสองบวก บี ยกกำลังสอง ซึ่งสรุปได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม ให้ เอ เท่ากับ ห้า บี เท่ากับ หก ซี เท่ากับ แปด จงแสดงว่ารูปสามเหลี่ยมดังกล่าวเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน จากโจทย์กำหนดให้ เอ เท่ากับ ห้า บี เท่ากับ หก ซี เท่ากับ แปด จะได้ เอ ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า บี ยกกำลังสองเท่ากับ สามสิบหก ซี ยกกำลังสองเท่ากับ หกสิบสี่ จึงได้ ซี ยกกำลังสองมากกว่า เอ ยกกำลังสองบวก บี ยกกำลังสอง เท่ากับ หกสิบสี่ มากกว่า ยี่สิบห้า บวก สามสิบหก ซึ่ง เอ ยกกำลังสองบวก บี ยกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า บวก สามสิบหก เท่ากับ หกสิบเอ็ด จึงอยู่ในรูป ซี ยกกำลังสองมากกว่า เอ ยกกำลังสองบวก บี ยกกำลังสอง ดังนั้น ซี ยกกำลังสองเท่ากับ หกสิบสี่ มีค่ามากกว่า เอ ยกกำลังสองบวก บี ยกกำลังสอง ซึ่งสรุปได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน
แล้วทฤษฎีพวกนี้สามารถนำไปใช้ได้จั่งใด เราคือบ่เข้าใจว่าเรียนไปเพื่ออิหยัง
ก็นำไปใช้แบบนี้ไง
กำหนดให้ห้องด้านหนึ่งยาว สี่ เมตร ด้านที่สองยาว สาม เมตร อยากทราบว่าความยาวของด้านนี้ยาวเท่าใด จึงได้ ซียกกำลังสองเท่ากับเอยกกำลังสองบวกบียกกำลังสอง ซียกกำลังสองเท่ากับสามยกกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสอง ซียกกำลังสองเท่ากับเก้าบวกสิบหก ซียกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า รากที่สองของยี่สิบห้า จากเลขยี่สิบห้าเห็นได้ว่า ห้าคูณห้าจะมีค่าเท่ากับยี่สิบห้า ดังนั้นจึงได้คำตอบเป็นห้า
อ๋อ แบบจั่งซี้นี่เอง เป็นหยังเจ้าคือเก่งแท้
ฉันไปเรียนพิเศษมาด้วยนะ เลยเข้าใจมากขึ้น
เจ้าเรียนพิเศษนำบ่ คือจั่งซั้นเราสิไปเรียนพิเศษนำเด้อ จะได้เก่งคือเจ้า แต่มื้อนี้ก็ขอบคุณเด้อที่ช่วยสอนงาน
ไม่เป็นไรเลย ฉันพร้อมช่วยเสมอนะกฐิน
นี่ก็มืดแล้ว ป่ะ เมือเรือนกันเถาะ
โอเค ไว้เจอกันนะ บาย
บายจ้า โชคดีเด้อล่ะ